เดี๋ยวพอวันที่แปดมันโทรมาสิ้นเดือนแล้ว รับอะไรดีคะ
เอาขนมจีนค่ะ
มีน้ำยา น้ำพริกซาวน้ำแกงเขียวหวานไก่ แกงเขียวหวานปลาลูกชิ้นค่ะแล้วก็มีทอดมัน
น้ำยา
ไก่จานนะคะ
น้ำยาหนึ่งจาน
เอาซาวน้ำดีกว่า
น้ำยากับซาวน้ำอย่างละจาน
ค่ะ
สามน้ำสามถุง
ซาวน้ำสาม
สี่ถุงก็ได้
สี่นะห้าก็ดี
สี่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 
ที่มาด้วยกันนะคะ
ด้วยกัน
ซาวน้ำทั้งหมดสี่นะคะค่ะ
เรียกกับ
ยา
ของคุณป้าจะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบบาท
วันนี้ลูกสาวไม่ออกมาเหรอ ออก
อ๋อออกสาย
ออกก็กลับไปแล้ว
ไปแล้วกลับแล้ว
ขอบคุณนะคะ ได้เผาวันไหน พรุ่งนี้ค่ะ อ้าว
อันนี้คือเราต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมคะ
หนูหนูกินก่อนนะถ้าอ่อนอะไรเติมได้
โอเค
หนูกินก่อนนะ อ่อน
เพิ่มแกงไก่หนึ่ง
เฮ้ยกล่องเราแค่แก้วเดียวเนาะ เจ้าน้ำเอ่ยกันเจ้าน้ำของใคร แกงไก่นะ น้องเจ้าน้ำของใครของน้องเหรอ น้ำยาจ่ายแล้วเหลือเหลือเจ้าน้ำ
ของเราขอแก้วเดียวกิน
เกี๊ยว
แก้วเกี๊ยวอะไรรอบ ง่ายง่ายง่ายๆเอาง่าย แบบซี่ แก้วเดียวพอ
กินขนมจีนเสร็จนะคะเราก็ เอาขนมตาลมาชิมด้วย ขนมตาลเมืองเพชรนะทุกคนหุยทุกคน หอม หอมมาก นี่นะคะ ขนมจีน เอ้ย นี่นะคะ ขนมตาลเมืองเพชรบุรีนะคะ
ร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่พานิชเจริญ
โอ้โห อร่อยมากทุกคน ละมุน อืม อร่อย
เอาแช่ไม่มี
ขนมตาลเมืองเพชรบุรี
เลี้ยวขวาเข้าสู่พานิชเจริญ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพงษ์สุริยา
สองห้าเยอะ
อร่อย
เปิดดิ
อืม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพงษ์สุริยาแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนดำเนินเกษม
ใครที่จะมาเพชรบุรีนะคะ ร้านนี้ไม่ควรพลาดนะทุกคน อร่อยมาก หลังจากที่เรากินขนมจีนเสร็จนะทุกคน แล้วเราก็นะคะจะพาทุกคนนะคะมากินทอดมันร้านนี้นะคะ ข้างๆก็จะมีร้านข้าวแช่นะคะ แต่เราเราอยากกินทอดมันนะทุกคนนี่ร้านนี้คือ อร่อยมากค่ะทุกคนเด็ดมากเลยค่ะ ร้านนี้เขาทำคือสะอาดมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะสองคนตายายก็ทำแล้วก็จะมีเมนูให้เลือกตรงนี้เลยค่ะ เราก็ซื้ออย่างละเล็กอย่างละน้อยนะทุกคนเพราะว่าชิมหลายร้านก็ไม่ไหวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมากินก๋วยจั๊บร้านนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะก๋วยจั๊บเมืองเพชรบุรี ใครที่จะมาเที่ยวเมืองเพชรบุรีนะคะ ทุกคนแนะนำเลยค่ะของกินเยอะมาก แล้วก็ของอร่อยเยอะมากค่ะ คือสะอาดมากๆเลยทุกคนดูดิเนี่ยแล้ววันนี้นะคะก็คือเที่ยวแบบกินหลายๆร้านเลยค่ะ คือสนุกมากค่ะทุกคน